สวัสสวัสดีครับ ฟังข่าวกีฬาวันนี้กันก่อนนะครับ ไปกันที่พรีเมียร์ลีกเมื่อวานนี้ซิตี้ชนะ ยี่สิบ เกมติดในทุกรายการนะครับ หลังจากชนะเวสต์แฮมไป สองหนึ่ง รูเบน ดิอาสนาที สามสิบ สโตนส์นาที หกสิบแปด ประตูชัยนะครับ อันโตนิโอยิงให้เวสต์แฮมนาที สี่สิบสาม นะครับ สโตนส์ประตูที่ สี่ แล้วนะครับ ในฤดูกาลนี้นะครับ ประตูที่ สาม ในลีก ทำให้ ซิตี้นั้นนอกจากจะชนะ ยี่สิบ เกมติด อันนี้เป็นสถิติของอังกฤษแล้วนะครับ ทุกรายการเนี่ยไม่แพ้ ยี่สิบเจ็ด เกม สถิติตัวเองอยู่ที่ ยี่สิบแปด นะครับ ก็พยายามจะ ทำลายให้ได้ในตีเสมอให้ได้ในเกมต่อไปขออภัยนะครับ ก็กวาร์ดิโอลาชนะ สองร้อย เกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ใช้ไปแค่ สองร้อยเจ็ดสิบสาม เกมเท่านั้นนะครับ ก็ บิอาสนะครับ ก็ยิงประตูแรกให้กับซิตี้ในฤดูกาลนี้เป็นคนที่ สิบเก้า ของทีมนะครับ สำหรับ เอ่อ ทั้งฤดูกาลเนี่ยนะครับ ก็ซิตี้เสียประตูในบ้านครั้งแรกในรอบ หกร้อยยี่สิบเก้า นาทีนะครับ ก็ตีง่ายๆก็เกือบ เจ็ด เกมติดกันนะครับ Man of the Match ก็เป็นมิเคล อันโตนิโอ ซิตี้นะครับ ยี่สิบหก นัด หกสิบสอง คะแนนนำยูไนเต็ดกับเลสเตอร์ สิบเก้า แต้ม เวสต์แฮม ยี่สิบหก นัด สี่สิบห้า คะแนนอยู่ที่ สี่ นะครับ นำเชลซี สอง แต้ม ไปกันที่ประเด็นปัญหาในเกมไบรตันนะครับ ไบรตันกับที่ไปเยือนเวสต์บรอมเนี่ย คือลูอิสดังนะครับ ก็ ยิงฟรีคิกตีเสมอประมาณนาที ยี่สิบแปด นะครับ จะตีเสมอขออภัยนะครับ ก็ยิงเสร็จ ปุ๊บกรรมการลีเมสันเป่านกหวีดก่อนที่ลูกจะข้ามเส้น นะครับ แล้วมันก็ไปขัดแย้งกันไงว่าลูกนี้ไม่เข้าทั้งที่ลูอิสดังออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ ว่า เออเขาถามกรรมการว่ายิงได้ไหม นะครับ เออเขาก็ เป่านกหวีด แล้วก็ยิงแล้วก็เป่าใหม่อีกรอบนึง นะครับ คือลูอิสดังให้สัมภาษณ์นะครับ บอกว่าทำไมเขา ไม่มาต้องไม่มาสัมภาษณ์กับสื่อแบบนี้คือคือแบบนักเตะก็ต้องสัมภาษณ์กับสื่อ เพราะว่ากรรมการเนี่ยซ่อนตัวอยู่ในบับเบิ้ลของตัวเองนั่นเองนะครับ เอ่อ ก็ เอ่อดังนะครับ ก็คือพูดเออมีคนถามว่าเมสันนั้นเสีย งั้นควบคุมเกมไม่ได้หรือไม่ดังก็ให้สัมภาษณ์ว่าเป็นแบบนั้นนะครับ ก็บอสของไบรตันอย่างเกรแฮมพอตเตอร์บอกว่าเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันกับสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับ ก็ เอ่อ เมสันก็ออกมา อธิบายกับแซม อัลลาไดส์นะครับ ก็คือ ก็คือ เรื่องกฎนั่นแหละ ก็ทะเลาะกัน ไม่ใช่ทะเลาะกันก็คุยกับอาร์ไอซ์เองนะครับ แต่คิดว่าคงไม่ได้คุยกับเกรแฮมพอตเตอร์ เพราะเรื่องน่าจะยาวนะครับ ก็ เหมือนแกรี่ ลินิเกอร์นะครับออกมาบอกใน Match of the Day นะครับบอกว่าคือผมอยู่ในวงการมา สี่สิบ ปีเนี่ยผมไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนนะครับนักฟุตบอลควรจะได้ยิง ฟรีคิกเร็วถ้าเขาพร้อม ไม่ใช่ถ้า กองหลังหรือประตูพร้อมนะครับ ก็ ความมันอยู่ที่ว่าพอมี วี เอ อาร์ แล้วก็ไม่ได้ช่วยให้กฎมัน โอเคขึ้นแบบนั้นนะครับ ก็ก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมา คือ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับถ้าไม่มีผู้ตัดสินอังกฤษในการแข่งขันยูโรหนนี้นะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับ ในส่วนของ เอ่อการแข่งขันฟุตบอลเดี๋ยวไป บาเยิร์นกันบ้างบาเยิร์นชนะโคโลน ห้าหนึ่ง เมื่อวานนี้ชูโปโมเต็งนาที สิบแปด เลวันดอฟสกี้นาที สามสิบสาม และ หกสิบห้า กนาบี้นาที นาที แปดสิบสอง และ แปดสิบหก นะครับให้กับเอ่อบาเยิร์นโคโลนนะครับมาในเสื้อ เขียวแดงเหลืองนะครับมันจะอะไรขนาดนั้นนะฮะได้ประตูจากชาคีรี่นาที สี่สิบเก้า นะครับ ก็ยังรักษาช่องว่างอยู่นะครับสำหรับทีมแชมป์เยอรมนีและแชมป์โลกอย่างบาเยิร์นมิวนิก นะครับ ก็ เออเลวันดอฟสกี้ ยี่สิบแปด ประตูแล้วนะครับในบุนเดสลีกาต้องอีก สิบเอ็ด เกมเนี่ยต้องการอีก สิบสาม ประตูเพื่อทำลายสถิติของแกรดมุลเลอร์นะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ยิงเยอะสุดในฤดูกาลเดียวนะครับ ก็ยังช่องว่างนะครับบาเยิร์น ยี่สิบสาม นัด ห้าสิบสอง แต้มนำไลป์ซิกอยู่ สอง แต้มไลป์ซิกก็ชนะนะครับ แต่เดี๋ยวผลค่อยไปว่ากันส่วนโคโลนที่แพ้นะครับ อยู่อันดับ สิบสี่ ยี่สิบสาม นัด ยี่สิบเอ็ด คะแนนอยู่เหนือโซนเพลย์ออฟตกชั้น สาม แต้มนะครับที่นำอาร์เมเนียบีเลฟิลด์อยู่ ฟุตบอลเดี๋ยวจบที่สเปนนะครับเดี๋ยวต้องพูดถึงรักบี้ซะเยอะหน่อยเซบีย่าแพ้บาร์เซโลนาศูนย์ประตูต่อสองคือโรนัลด์คูมันนั้นแถลงข่าวไม่จบเมื่อวันก่อนนะครับเนื่องจาก เอ่อเลือดกำเดาไหลนะครับก็เป็นผลข้างเคียงจากยานะครับแต่ว่าบาร์ซ่าก็ชนะไปได้นะครับโดยเลีโอเนลเมสซี่เนี่ยประตูที่ยิงได้ก็ทำให้นำหลุยส์โซเลสสามประตูใน รองเท้าทองคำของลาลิก้านะครับ ออนปีซีซี่มั้งจำไม่ผิดนะฮะ นี่แหละถูกต้องแล้วนะครับอ่ะโอเค ก็บาร์ซ่าที่ เอาชนะไปได้นะครับก็ทั้งสองทีมมีประตูที่สุดท้ายไม่ให้เนี่ยทีมละลูก นะครับเซบีย่าเลยถือว่ายิงไม่เข้าประตูก็ทำได้ดีกว่าบาร์ซ่าบาร์ซ่าอันดับสอง ยี่สิบห้านัดห้าสิบสามคะแนนนะครับเตะก่อนเนาะนำเรอัลมาดริดหนึ่งคะแนนตามแอตมาดริดจ่าฝูงสองคะแนนนะครับแต่มาดริดยังไม่ได้เตะนะครับส่วนผู้แพ้ก็คือเซบีย่านะครับอยู่อันดับสี่ ยี่สิบสี่นัดสี่สิบแปดคะแนนตามจ่าฝูงอยู่เจ็ดแต้มนะครับ ก็แพ้เกมนี้ก็น่าจะส่งผลเสียต่อการลุ้นแชมป์ลาลิก้านะครับในสภาพที่ มีทีมลุ้นได้อยู่ในตอนนี้นะครับ ไปที่อิตาลีกันบ้างเวโรนากับยูเวนตุสยูเวนตุสไม่ชนะนะครับเสมอ หนึ่งหนึ่ง เมื่อวานคริสเตียโนโรนัลโดยิงนำก่อนนาทีสี่สิบเก้าบารักตีเสมอนาทีเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ก็ โรนัลโดประตูที่สิบเก้าแล้วในฤดูกาลนี้นะครับในเซเรียอา ส่วนของอินเตอร์เองก็น่าจะยิ้มได้นะครับจากการที่ยูเว่เก็บแต้มเดียวตัวเองพร้อมจะทิ้งห่าง นะครับ ก็ตอนนี้นะครับยูเว่อยู่อันดับ สาม นะครับยี่สิบสามนัดสี่สิบหกคะแนนตามอินเตอร์เจ็ดแต้มนะครับ ผู้ที่ได้หนึ่งแต้มไปเวโรนาครับอันดับเก้า ยี่สิบสี่นัดสามสิบห้าแต้มตามโซนเอ่อยูโรตามโซนคอนเฟอเรนซ์ลีก อยู่แปดแต้มนะครับ ก็แน่นอนฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกนี่จะมาในฤดูกาลหน้านะครับโดยที่ เอ่อทีมจากอังกฤษนั้นจะเป็นแชมป์ลีกครับได้สิทธิ์ไปนะครับแต่ผมว่า แต่ผมว่าก็ดูอีกทีเพราะว่า มัน ซิตี้ก็น่าจะได้แชมป์เนาะสเปอร์ก็ยังลุ้นอยู่นะครับแต่ที่เหลือประเทศใหญ่ที่เหลือเป็นของในลีกทั้งหมดนะครับก็จะเป็นเอ่อเยอรมันที่หกอิตาลีที่หกสเปนที่หกฝรั่งเศสที่ห้าโปรตุเกสที่สี่อันนี้ประมาณนี้นะครับอธิบายไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาพูดถึงรายการนี้ใน ช่วงท้ายฤดูกาลนะครับ นี่คือฟุตบอลเดี๋ยวไปกันที่ ไทยลีกกันบ้าง นะครับไทยลีกเมื่อวานนี้ สี่คู่ นะครับ โคราชแพ้บุรีรัมย์ไป ศูนย์สาม โคราชไม่แพ้เก้านัดนะครับบุรีรัมย์ก็หลังจากไม่ชนะโคราชมาช่วงหนึ่งนะครับก็อย่างน้อยก็ได้คิดบัญชีแล้วนะครับ ราชบุรีเสมอเชียงราย หนึ่งหนึ่ง ตราดแพ้เมืองทอง สองสาม เทโรเสมอประจวบ หนึ่งหนึ่ง นะครับคือทดเจ็บมันมาส่งผลเสียกับประจวบในที่สุด นะครับ ก็ในเกมวันนี้นะครับมีชลบุรีกับสุพรรณบุรี ห้าโมงท่าเรือกับระยอง หกโมงสุโขทัยกับแบงคอก หกโมงครึ่งปราการกับ บี จี หนึ่งทุ่มนะครับ วันนี้มองชลบุรีสุพรรณเสมอมองท่าเรือหน้าเบียด และก็แบงคอกและก็ อีกคู่ผมให้เสมอ อาจจะเสี่ยงหน่อยนะครับ ไทยลีกสองกันบ้างนะครับเมื่อ วานนี้ โอเค ไทยลีกสองนะครับ สมุทรสาครแพ้อยุธยา หนึ่งสี่ เชียงใหม่ชนะศุลกากร สี่หนึ่ง ขอนแก่นยูเสมอขอนแก่น หนึ่งหนึ่ง ศรีสะเกษชนะราชนาวี สองหนึ่ง วันนี้อุทัยเจอหนองบัว ห้าโมงเย็นนะครับแพร่เจอระนอง หกโมงอุดรเจอเชียงใหม่ยู หกโมงเกษตรศาสตร์เจอนครปฐมพร้อมกับลำปางและชัยนาททุ่มหนึ่งนะครับ ที สาม เดี๋ยวสรุปให้พรุ่งนี้แต่ที่แน่ลำพูนเลื่อนชั้นแน่ๆแล้วหนึ่งทีมนะครับก็ยินดีกับอดุลลาโซและก็ สตาฟโค้ชทั้งหมดเลยแล้วก็นักเตะนะครับ ฟุตบอล ไทยไปแล้วฟุตบอลนอกกันบ้างเมื่อวานนี้นะครับ พรีเมียร์ลีกคู่อื่นนะครับลีดส์แพ้วิลล่า ศูนย์หนึ่ง นิวคาสเซิลเสมอวูฟส์ หนึ่งหนึ่ง ลาลิก้าเอบาเสมออูเอสกา หนึ่งหนึ่ง อาราเบสแพ้โอซาซูน่า ศูนย์หนึ่ง เกตาเฟ่ชนะบาเลนเซีย สามศูนย์ บุนเดสลีกาวูฟส์บวกชนะแฮร์ธ่า สองศูนย์ สตุตการ์ทชนะชาลเก้ ห้าหนึ่ง เละนะครับดอร์ทมุนด์ชนะบิเลฟิลด์ สามศูนย์ ไลป์ซิกชนะกลัดบัค สามสอง ไลป์ซิกก็จี้สองแต้มต่อไปนะครับ เซเรียอาสเปเซียเสมอปาม่า หนึ่งหนึ่ง โบโลญญาชนะลาซิโอ สองศูนย์ ลีกเอิงบอกโดแพ้เมตส์ หนึ่งสอง ดิชงแพ้เปแอสเช ศูนย์สี่ นะครับ เจลีกมาแล้วนะครับก็เหมือนเดิมเหมือนปีที่แล้วจะพูดถึงผลเป็นหลักนะครับอุราวะเสมอโตเกียว หนึ่งหนึ่ง คอนซัปโปโรชนะโยโก เอฟ ซี ห้าหนึ่ง ฮิโรชิมาเสมอเซนได หนึ่งหนึ่ง โออิตะเสมอโตกุชิมะ หนึ่งหนึ่ง โชนันแพ้ซากัน ศูนย์หนึ่ง คาชิมะแพ้ชิมิสึ หนึ่งสาม เซเรโซชนะคาชิวะ สองศูนย์ วิเซลชนะกัปปะ หนึ่งศูนย์ นะครับ แชมเปี้ยนชิพบอร์นมัธชนะวัตฟอร์ด หนึ่งศูนย์ สวอนซีแพ้บริสตอลซิตี้ หนึ่งสาม รอตเธอร์แฮมแพ้เรดดิ้ง ศูนย์หนึ่ง เปรสตันชนะฮัดเดอร์สฟิลด์ สามศูนย์ โบโรเสมอคาร์ดิฟ หนึ่งหนึ่ง ลูตันชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ สามสอง เบรนท์ฟอร์ดชนะสโต๊ก สองหนึ่ง แบล็กเบิร์นเสมอโคเวนทรี หนึ่งหนึ่ง เบอร์มิงแฮมชนะควีนส์ปาร์ค สองหนึ่ง บาร์นสลีย์แพ้มิลวอลขอโทษครับบาร์นสลีย์ชนะมิลวอล สองหนึ่ง นะครับ ฟุตบอลหลักๆประมาณนี้ฟุตบอลคืนนี้กันบ้างนะครับ เอาพรีเมียร์ลีกก่อนนะครับสองทีมลอนดอนเจอกันพาเลสกับฟูลแลม หนึ่งทุ่มนะครับเชื่อใจพาเลส ไหมเออไม่เอาดีกว่าฟูลแลมดีกว่าฟูลแลมชนะฟูลแลมชนะนะครับ เลสเตอร์อาร์เซนอลเตะพร้อมกันนะครับมองเลสเตอร์ไว้นะครับสเปอร์กับเบอร์นลีย์คู่นี้สามทุ่มมองสเปอร์สนะครับเชลซียูไนเต็ดคู่นี้มองเชลซีนะครับ ห้าทุ่มครึ่งเนาะแล้วก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลตีสองสิบห้าคู่นี้มองลิเวอร์พูลไว้ก่อนนะครับแต่ผิดก็ไม่มีใครว่านะจริง วีคอมกับนอริชนะครับ ทุ่มหนึ่งนอริชไว้นะครับ ลีกเอิงโมนาเออโมนาโกกับแบรสนะครับทุ่มหนึ่งมองโมนาโกเวลาปกติสามทุ่มองเช่กับลองมองทีมเยือนไว้ก่อนลอริยองกับแซงเอเตียนมองทีมเยือน นีมกับน้อง นีมกับน้องขออภัยนะครับมองทีมเยือนแรงกับมูเปรีเย มองเออ สามหน้าเลยนะครับจริงๆแล้วผมผมให้เสมอแล้วกันลีลกับสตาร์บูห้าทุ่มห้านาทีนะครับมองลีลมาร์เซย์ลียงนะครับช็อกเตอร์ลาโอลิมปิกนะครับชื่อเกมมองลียงไว้นะครับ เกมนั้นตีสาม บูเดสลีกายูนิโอนกับฮอฟเฟนไฮม์ ทุ่มครึ่งนะครับมองยูนิโอนนะครับไมล์กับเอาส์บวกสามทุ่มครึ่งมองไมล์เลเวอร์คูเซนกับไฟบวกมองเลเวอร์นะครับคู่นี้เที่ยงคืน เซอาเปิดด้วย หกโมงครึ่งซามโดเรียกับอาตาลันตามองทีมเยือน เวลา สามทุ่มโกรโตเน่กับกายาลี่มองทีมเยือนอินเตอร์กับเจนัวมองเจ้าบ้านจะทิ้งต่ออูดิเนเซ่กับฟิออเรนติน่าคู่นี้มอง เจ้าบ้านนะครับ เที่ยงคืนนาโปลีกับเบเนเวนโตคู่นี้มองเจ้าบ้านโรม่ากับมิลานคู่นี้ ทีมเยือนนะครับนาโปลีเที่ยงคืนโรม่ามิลานตีสองสี่สิบห้าลาลิก้านะครับเซลตากับบายาโดลิดคู่นี้มองเจ้าบ้านสองทุ่มนะครับกาดิสกับเรเบติสสี่ทุ่มสิบห้ามองทีมเยือนกราดากับเอลเช่เที่ยงคืนครึ่งมองเจ้าบ้านบีอาร์เอลกับแอตเลติโกมาดริดตีสามมองทีมเยือนไว้นะครับ นี่คือ ฟุตบอลนะครับ จบแล้วกีฬาอื่นกันบ้างนะครับ รักบี้ก่อนดีกว่านะครับเมื่อวานรักบี้หกชาตินะครับมีสองคู่ด้วยกันอิตาลีเล่นก่อนนะครับก็แพ้ให้กับไอร์แลนด์ไปสิบต่อสี่สิบแปดนะครับจริงๆครึ่งแรกก็ก็ถือว่ายังไม่ได้ตามห่างมากเราตามอยู่สิบต่อยี่สิบเจ็ดแต่ว่า ไอร์แลนด์ก็ ยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับในครึ่งหลังเลยชนะไปได้ก็หก try นะครับเมื่อวานสำหรับไอร์แลนด์ให้ทีมไอร์แลนด์นั้นชนะเกมแรกในรักบี้หกชาติปีนี้อิตาลีแพ้ไปแล้วสามสิบเกมติดในรักบี้หกชาตินะครับ ก็ค่อยๆซ่อมไปไอร์แลนด์นะครับคงหวังแชมป์ไม่ได้แล้วเรื่องอื่นค่อยว่ากันนะครับ เกมเมื่อวานนี้นะครับ เวลส์ก็เปิดบ้านชนะอังกฤษไปได้สี่สิบต่อยี่สิบสี่ที่ผมทายผิดนะครับ ก็ เอ่อมี try สอง ครั้งนะครับที่ดูแล้วเป็นปัญหาสำหรับเกมนี้จากจอช อดัมส์จากเลียมวิลเลียมส์ของเวลส์นะครับเดี๋ยวมีบทสัมภาษณ์มาด้วย ก็แอนโทนีวัตสันก็ช่วยอังกฤษไล่มานะครับก่อนที่เอ่อจะมาขาดครึ่งหลังนะครับเวลส์ทำยี่สิบสามแต้ม นะครับ ก็ เอ่อในส่วนของ เวนปิวักนะครับก็ที่นำเวลส์อยู่ตอนนี้จะไปอิตาลีไปฝรั่งเศสนะครับ ในสองเกมสุดท้ายก็หวังว่าจะชนะนั่นแหละนะครับส่วนอังกฤษแชมป์เก่านะครับก็แทบจะหลุดวงโคจรไปแล้วเพราะเพราะว่าแพ้สองจากสามนัดนะครับจอชนอร์ธอย่างที่บอกนะครับก็เป็นนักรักบี้อายุน้อยสุดที่เล่นให้กับเวลส์ไปหนึ่งร้อยเกมครับเป็นเกมที่ประสบความสำเร็จสำหรับ เจ้าบ้าน นะครับ เวลส์ชนะสามเกมรวดฝรั่งเศสชนะสองเกมรวดเกมกับสกอตแลนด์เลื่อนไปก่อนหน้านี้นะครับอันนั้นเดี๋ยวค่อยมาตามชดเชยกันทีหลังนะครับ ก็บทสัมภาษณ์ของเอ่อเอ็ดดี้โจนส์ นะครับก็คือหัวหน้าโค้ชของรักบี้อังกฤษบอกว่ามันมันเป็นอย่างที่เป็นนั่นแหละนะครับสำหรับใครที่ดูแล้วมีปัญหา นะครับ ก็เราไม่สามารถเถียงกับกรรมการได้นะครับเราก็ต้องยอมรับการตัดสินนะครับเป็นการตัดสินใจที่ใหญ่แต่เราไม่สามารถจะโต้เถียงกับมันได้นะครับเราไม่อนุญาตให้ดีเบตมันนะครับ ก็เอ่อ พูดง่ายๆนะครับก็คือ โค้ชบอกว่าผมอยากมีเงินให้หมาทานอาหารอยู่นะครับดังนั้นผมก็จะไม่วิจารณ์อะไรมาก สุดยอดนะครับ มันต้องตอบอย่างเงี้ยนะครับจริงเอ่อ แต่ก็ลำบากอังกฤษตอนนี้นะครับในส่วนของรักบี้นะครับ เอ่อสำหรับเรมอนฟานบันเฟลนะครับหรือบาร์นี่นะครับก็ได้แชมป์รายการ Players Championship ที่สามที่โบตันนะครับในเอ่อในส่วนของปาเป้านะครับก็เอาชนะโจคอลเลนนะครับแปดต่อหกก็ได้แชมป์ พี ดี ซี รายการแรกตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะครับ ก็รวดเร็วดีนะครับได้คิวสคูลกลับมานะครับได้แชมป์ Players Championship รายการนี้นะครับเป็น เอ่อเป็นรายการให้เงิน หนึ่งหมื่น ปอนด์ นะครับก็ได้ไป เวลส์นะครับในรักบี้หกชาติก็ Triple Crown นะครับชนะสามทีมที่เหลือในสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์นะครับก็เลย ถือ Triple Crown ไว้แล้วที่เหลือก็ทำหน้าที่ของตัวเองนะครับในสองเกมสุดท้ายเพื่อให้ได้ถ้วยใหญ่ที่สุดเนาะคือแชมป์รักบี้หกชาตินะครับ ไปกันที่สนุกเกอร์กันบ้างนะครับสนุกเกอร์เมื่อวานนี้ Players Championship รอบรองอีกคู่หนึ่งจอห์นฮิกกินส์ชนะไคเรนวิลสันหกต่อหนึ่งเฟรมวันนี้รอบชิง เอ่อ ฮิกกินส์เจอกับโอซาลิแวนนะครับก็เกม สองทุ่มและตีสองเหมือนเดิมนะครับ เอ่อมาเอ่อเมื่อวันก่อนนะครับที่ นักสนุกเกอร์คนหนึ่งแพ้ไปนะครับก็คือมาร์คเซลบี้นะครับทำได้แค่เจ็ดแต้มนะครับในการแพ้ศูนย์ต่อหกเฟรมเป็นการทำแต้มที่น้อยที่สุดตลอดกาลนะครับที่ชนะหกในสิบเอ็ดเฟรมนะครับโอ้ ไม่จืดเลยนะฮะ ไปกันที่กอล์ฟกันบ้างนะครับเดี๋ยววนกลับมาเอ่อ เอ็น บี เอ นะครับ เอาปอร์โตริโกโอเพนก่อนนะครับก็คนนำก็คือในส่วนของเกรสันเมเร่นะครับและก็ราฟาเอลคัมโปสนะครับที่สิบสี่อันเดอร์พาร์ไปดู ดับเบิลยู จี ซี นะครับ ดับเบิลยู จี ซี Championship นะครับที่ Concession โคริโมริคาวะนำอยู่นะครับลบสิบห้าเมื่อวานลบห้าบรูซโกยก้านะครับกับที่ไล่มาบิลลี่ฮอเชลนะครับลบสิบสามตอนนี้เว็บซิมสันลบสิบสองแม็กนิลอยเป็นหนึ่งในคนที่ อยู่ที่ห้าลบสิบเอ็ดกับแพทริกลีดนะครับลบสิบเอ็ดเหมือนกัน เป็นข่าวที่มองในแง่บวกนะครับสำหรับ แอล พี จี เอ Tour นะครับก็รายการที่เกมบริดจ์นะครับเนลลี่คอด้านำอยู่ลบสิบสามเมื่อวานลบสี่นะครับพรกรธวัฒนกิจอยู่ที่สองนะครับลบสิบสองเมื่อวานลบหก นะครับนักกอล์ฟไทยคนอื่นๆนะครับ ปาจารีอนันตนฤการลบสองเมื่อวานลบหนึ่งนะครับธิดาภาสุวรรณปุระเมื่อวานเมื่อวานอีเวนต์นะครับเลยอยู่ที่ลบหนึ่งอันดับสามสิบหกร่วมและสี่สิบเอ็ดร่วมตามลำดับนะครับพอนงเพชรล้ำบวกสี่ตอนนี้เมื่อวานบวกสองนะครับแต่ก็คือผ่านตัดตัวนั่นแหละนะครับ นี่คือแต่กอล์ฟไทยที่ยังเหลืออยู่ในวันท้ายๆนะครับ เอา Formula E กันบ้างนะครับ Formula E นะครับเมื่อวานก็เป็นสนามที่สอง นะครับผมสรุปสนามแรกอีกรอบนึงก็ได้นะครับเพราะว่า เอ่อเพื่อให้มีเทปลงเนาะโอเคสนามแรกก็นิกเดอร์ฟรีสนะครับก็ได้ pole เนาะแล้วก็ทำเวลารอบแบ่งกลุ่มมากสุด Fastest Lap เป็น Stoffel Vandoorne ก่อนที่นิกเดอร์ฟรีสจะชนะนะครับก็มีปัญหาเรื่อง เอ่อ ของเอโดราโดมอตาร่านะครับคือเบรกมันมีปัญหานะครับเลยไม่ได้เล่นเลย นะครับไม่ได้แข่งก็ เสียคะแนนไปเลยยืนอยู่ที่สี่ในตารางคะแนนส่วนคนที่ยังอยู่นะครับเมื่อวานนี้ก็ โรบินฟรายส์นะครับได้ pole นะครับเร็วที่สุดในรอบแบ่งกลุ่มด้วยนะครับ และและก็รอบเร็วสุดก็เป็นของแชมป์สนามที่แล้วนิกเดอร์ฟรีสนะครับแซมเบิร์ตชนะไป ก็เมื่อวานแข่งไม่จบจบด้วยธงแดง นะครับ คือเหตุการณ์สำคัญก็คือในส่วนของอเล็กซ์ลิน นะครับที่ มีอาการ บาดเจ็บนะครับจากจังหวะชนเข้าไปนะครับก็มิชอีแวนส์อธิบายว่าเหมือนเครื่องบินชนเลยนะครับ ก็รถมาฮินดรานะครับของลินก็คือ ก็ จังหวะจะชนก็คือคว่ำนะครับแล้วก็ ไปกับ track ประมาณหกสิบเมตรนะครับก่อนที่จะชนกำแพงนะครับ ก็ ข่าวนั้นออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับแต่เหตุการณ์มันไม่ดีเท่าไหร่ครับ ก็เอ่อนักขับหลายคนบอกว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์ชนที่ใหญ่ที่สุดใน Formula E แล้วนะครับแต่ว่าปีนี้ปีที่เจ็ดเนาะมันก็ ยังมีนักขับที่ขับยาวตั้งแต่ตอนนั้นอยู่นะครับ ก็ ลินกำลังวัดอยู่กับอีแวนส์นะครับก่อนที่จะ เจอเหตุการณ์ชนจังหวะนี้เข้าไปสภาพรถก็อย่างที่บอกครับก็คือ ลงข้างล่างนะครับก่อนที่เขาจะ ออกมาได้เข้าโรงพยาบาลแล้วออกมาแล้วแซมเบิร์ตชนะ นะครับแซมเบิร์ตชนะไปเมื่อวานนี้ที่ได้ที่สองเป็นโรบินฟรายส์ นะครับ ก็ ระดับหัวหัว นะครับก็คือนิกเดอะฟรีสเนี่ยที่นิกเดอะฟรายส์ขออภัยที่นำอยู่นะครับ ก็สามสิบสองคะแนนที่หนึ่งกับที่เก้านะครับที่เหลือก็คือไม่ดีสุดก็ลงสุดเลยแซมเบิร์ตนะครับ retire นอกสนามแรกเมื่อวานชนะนะครับโรบินฟรายส์ได้มาได้อันดับสิบเจ็ดแล้วเมื่อวานได้ที่สองนะครับ มอตาร่าเนี่ยได้ที่สองสนามหนึ่งไม่ได้แข่งอะไรแบบนี้ครับทำให้ เอ่อ นิกเดอะฟรายส์เองยังนำอยู่ในตอนนี้นะครับโอเคนี่คือ Formula E เนาะ ไปกันที่เบสบอลกันบ้างนะครับก็อัลเบิร์ตปูโฮสบอกว่าจะตัดสินใจอนาคตหลังจากจบฤดูกาลนี้อีกทีหนึ่ง นะครับก็สรุปกัน ข่าวสั้นนะครับเอาเข้าใจแค่นี้น่าจะพอนะครับเพราะว่า ภรรยาบอกว่าเออปูโฮสจะเลิกโกสบอกว่าเดี๋ยวสรุปก็คือปูโฮสออกมาบอกแล้วว่าขอตัดสินใจก่อน นะครับ สุดท้ายนะครับ เอ็น บี เอ นะครับจันทร์ถึงพฤหัสนะครับ วันจันทร์ก่อนตีสามครึ่ง Bucks กับ Clippers อุดน่าสนนะครับเจ็ดโมง Celtics กับ Wizards พร้อม Raptors และ Bulls แปดโมงหลายคู่ Rockets กับ Grizzlies Heat กับ Hawks Pistons กับ Knicks Lakers กับ Warriors โอ้ mark ไว้นะครับ เอ่อเก้าโมง T-Wolves กับ Suns สิบโมง Kings กับ Hornets นี่คือวันจันทร์ครับสุดยอดไปเลยนะครับ เอ่อ วันอังคารนะครับ Sixers กับ Pacers Magic กับ Mavs เจ็ดโมงนะครับ Pelicans กับ Jazz แปดโมง Spurs กับ Nets แปดครึ่ง Rockets กับ Cavs เก้าโมงพร้อม Bulls กับ Nuggets สิบโมงครึ่ง Blazers กับ Hornets วันพุธ Wizards กับ Grizzlies เจ็ดโมง Heat กับ Hawks Raptors กับ Pistons Celtics กับ Clippers เจ็ดโมงครึ่ง Spurs กับ Knicks แปดโมงครึ่ง Bucks กับ Nuggets เก้าโมง Lakers กับ Suns สิบโมงวันพฤหัสนะครับ Cavs กับ Pacers Sixers กับ Jazz เจ็ดโมง Rockets กับ Nets เจ็ดโมงครึ่ง T-Wolves กับ Hornets Magic กับ Hawks Pelicans กับ Bulls แปดโมง Mavs กับ Thunder แปดครึ่ง Kings กับ Lakers สิบโมง Blazers กับ Warriors สิบโมงตารางคะแนนนะครับ ตะวันออกก่อนอันดับหนึ่ง Sixers ยี่สิบสอง สิบสอง เท่ากับอันดับสอง Nets นะครับอันดับสาม Bucks ยี่สิบ สิบสาม ตามเกมครึ่งอันดับสี่ Raptors สิบเจ็ด สิบเจ็ด ตามห้าเกมอันดับห้า Knicks สิบเจ็ด สิบเจ็ด ตามห้าเกมอันดับหก Celtics สิบหก สิบเจ็ด ตามห้าเกมครึ่งเท่ากับ Heat อันดับเจ็ดนะครับฟอร์มฮอตสุดสายนี้แน่นอน Brooklyn Nets ชนะแปดแพ้สองนะครับพร้อมแล้วที่จะขึ้นไปนำสายนะครับ Heat ก็ดีเหมือนกันชนะเจ็ดแพ้สาม Wizards ก็ฟื้นชนะเจ็ดแพ้สามนะครับ แย่สุดตอนนี้ก็ชนะสามแพ้เจ็ดกันหลายทีมนะครับตะวันตกกันบ้าง อันดับหนึ่ง Jazz ยี่สิบเจ็ด เจ็ด นะครับอันดับสอง Clippers ยี่สิบสี่ สิบเอ็ด ตามสามเกมครึ่งอันดับสาม Lakers ยี่สิบสาม สิบเอ็ด ตามสี่เกมอันดับสี่ Suns ยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด ตามห้าเกมอันดับห้า Spurs เอ่อ สิบหก สิบสอง ตามแปดเกม นะครับอันดับหก Blazers สิบแปด สิบสี่ ตามแปดเกมเช่นกันนะครับฮอตสุดเป็น Jazz กับ Suns ชนะแปดนะครับจากสิบ Rockets ที่แพ้สิบเกมติดแล้วครับไหลหายไปแล้วนะครับ เอ่อในส่วนของ เอ็น เอช แอล นะครับ เกมที่จะเล่นกันเอาพรุ่งนี้ก่อน Rangers กับ Bruins เที่ยงคืนนะครับ Bruins ยังหา ทางกลับมาไม่เจอนะครับหลังจากชนะเกมที่ Lake Tahoe นะครับ เอ่อ Predators กับ Blue Jackets Sabres กับ Flyers Devils กับ Capitals ตีสาม Islanders กับ Penguins ตีห้า Blackhawks กับ Red Wings มาร์กไว้เจ็ดโมงนะครับ วันอังคาร Senators น่าสนเจอ Flames เจ็ดโมงพร้อมกับ Panthers และ Hurricanes Jets กับ Canucks แปดโมง สิบโมงหลายคู่ Knights กับ Wild Oilers กับ Leafs Ducks กับ Blues สิบครึ่ง Sharks กับ Avalanche วันพุธนะครับ Blue Jackets กับ Red Wings Devils กับ Islanders Rangers กับ Sabres Penguins กับ Flyers Canadiens กับ Senators เจ็ดโมง Predators กับ Hurricanes Jets กับ Canucks แปดโมง Stars กับ Lightning แปดโมงครึ่งก็คู่ชิงปีที่แล้วอีกเกมนะครับ วันพฤหัส Bruins กับ Capitals เจ็ดโมง Oilers กับ Leafs แปดโมง Ducks กับ Blues เก้าครึ่ง Golden Knights กับ Wild Kings กับ Coyotes สิบโมง Sharks กับ Avalanche สิบโมงครึ่งจบด้วยตารางคะแนนเดี๋ยวไปแล้วนะครับ Central Lightning สิบเก้า นัด ยี่สิบเก้า Panthers ยี่สิบ นัด ยี่สิบเก้า Hurricanes ยี่สิบ นัด ยี่สิบเจ็ด Blackhawks ยี่สิบสอง นัด ยี่สิบหก ฟอร์มดีสุดตอนนี้เป็น Blackhawks กับ Lightning สิบสี่ แต้มนะครับจากสิบเกม ตะวันออกนะครับ Capitals ยี่สิบ นัด ยี่สิบหก Bruins สิบแปด นัด ยี่สิบสี่ Islanders ยี่สิบ นัด ยี่สิบสี่ Flyers สิบเจ็ด นัด ยี่สิบสาม นะครับ คือยังบี้กันอยู่โซน Playoff นะครับดีสุดตอนนี้นะครับ ก็เป็น Islanders กับ Flyers สิบสี่ แต้มแต่ บี้บี้กันมากใน East ตอนนี้นะครับ West Wild สิบแปด นัด ยี่สิบสี่ G Knights นะครับ สิบหก นัด ยี่สิบสาม Kings ยี่สิบ นัด ยี่สิบสอง Blues ยี่สิบ นัด ยี่สิบสอง นะครับ ฟอร์มดีสุดเป็น Wild กับ Kings สิบสี่ แต้มนะครับ จากสิบ นัด North กันบ้าง Leafs นะครับ ยี่สิบสอง นัด สามสิบสี่ Oilers ยี่สิบสาม นัด ยี่สิบแปด Jets สิบเก้า นัด ยี่สิบห้า Canadiens สิบเก้า นัด ยี่สิบสอง นะครับ ฟอร์มดีสุดเป็น Oilers สิบหก แต้มจากสิบ นัด Senator นี่มีสิบ แต้มจากสิบ นัดหลังสุดนะครับ พัฒนาขึ้นมานะครับ แต่ว่ายังตาม Playoff อยู่เจ็ด แต้มนะครับ ก็ไล่ๆไปแล้วกันนะครับ นี่คือทั้งหมดของข่าวในวันนี้ สวัสดีครับ